โลกเจริญด้วยวัตถุมากเท่าไหร่ ความเห็นแก่ตัวยิ่งเพิ่มขึ้น เมื่อความเห็นแก่ตัวเพิ่มขึ้น คุณธรรมของคนก็ลดลง เมื่อคุณธรรมลดลง ความเบียดเบียนก็มีมากขึ้น เมื่อเบียดเบียนมากขึ้น ความทุกข์ก็มากขึ้นตาม เมื่อความทุกข์มากขึ้นแล้ว ความเสื่อมของสัตว์โลกก็ย่อมสิ้นสุด อวสานลงไปตามลำดับ โอวาทธรรม หลวงตามหาบัวญาณสัมปันโน โลกเจริญด้วยวัตถุมากเท่าไหร่ ความเห็นแก่ตัวยิ่งเพิ่มขึ้น เมื่อความเห็นแก่ตัวเพิ่มขึ้น คุณธรรมของคนก็ลดลง เมื่อคุณธรรมลดลง ความเบียดเบียนก็มีมากขึ้น เมื่อเบียดเบียนมากขึ้น ความทุกข์ก็มากขึ้นตาม เมื่อความทุกข์มากขึ้นแล้ว ความเสื่อมของสัตว์โลกก็ย่อมสิ้นสุด อวสานลงไปตามลำดับ โอวาทธรรม หลวงตามหาบัวญาณสัมปันโน โลกเจริญด้วยวัตถุมากเท่าไหร่ ความเห็นแก่ตัวยิ่งเพิ่มขึ้น เมื่อความเห็นแก่ตัวเพิ่มขึ้น คุณธรรมของคนก็ลดลง เมื่อคุณธรรมลดลง ความเบียดเบียนก็มีมากขึ้น เมื่อเบียดเบียนมากขึ้น ความทุกข์ก็มากขึ้นตาม เมื่อความทุกข์มากขึ้นแล้ว ความเสื่อมของสัตว์โลกก็ย่อมสิ้นสุด อวสานลงไปตามลำดับ โอวาทธรรม หลวงตามหาบัวญาณสัมปันโน